มาครับ ของ rare item เข้ามาแล้ว คันนี้ MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate ไมล์ห้าพัน กิโล ฟังไม่ผิดครับ ไมล์แค่ ห้าพัน โล ทะเบียน เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ เป็นทะเบียนกราฟิกนะฮะ นี่คือรถของผู้มีฐานะแน่นอนครับ ทะเบียนเขาขอคืนนะ ในเรื่องของด้านข้างนะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ภายในก็สวยเหมือนใหม่ นี่คือรถ ห้าพัน กิโล ผมเอามาให้พี่ได้รับชมแล้ว มาพร้อมกับแคมเปญเด็ด ๆ มาพร้อมกับในเรื่องของรายละเอียดตัวรถที่เป็นสภาพป้ายแดงแบบนี้ ใครสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาน Fortuner MU-X มือสองนะครับ อยู่กับผมครับ ปานเพชรยนต์เช่นเคยครับนะฮะ มารีวิวครับรถเข้าใหม่ บอกได้เลยครับว่าคันนี้เลขไมล์แค่ ห้าพัน กิโลครับ ฟังไม่ผิดครับ เป็น MU-X นะฮะ ตัว Ultimate นะฮะ สามจุดศูนย์ Ultimate ไมล์ห้าพัน ครับ การใช้งานนะ เป็นรถของบุคคลที่มีฐานะมาก ๆ เลยนะคันนี้นะครับ และไม่ค่อยได้ใช้รถที่สำคัญคุณดูทะเบียน ทะเบียนเนี้เขาเอาคืนนะครับ ไม่ได้ให้นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนทะเบียนใหม่ให้ครับ คันนี้นะฮะเดิมทีนะฮะเขาจะเอาไปจัดเป็นอ่าพวกแต่งที่ว่าออกแบบขึ้นเขาลงห้วยเที่ยวต่างๆเนาะเพราะมันมี rack ด้านหน้ามานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้เอาออกให้ และที่สำคัญคันนี้ยังไม่เคยออกป่าเลยสักครั้งเดียวนะครับ แล้วเลขไมล์ห้าพัน โล ถือว่าใช้งานน้อยมากๆ สภาพนี้เพิ่งเข้ามานะฮะคือตั้งขายได้เลยนะครับพี่ไมล์ห้าพันเนี่ยดูจากภายนอกเนี่ยคือไม่กอไมล์แน่นอน เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ยางนะฮะเป็นยางติดรถมาครับยางปี ยี่สิบเอ็ด นะ แต่ว่าสภาพการใช้งานคือไม่ใช้เลยนะครับ นี่ดูเห็นไหมสภาพนี้คือยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นยาง Bridgestone นะฮะเป็นยางติดรถ ไม่ใช้งานนี่คือบ่งบอกได้เลยนะ ว่ายางติดรถแล้วไม่ใช้งานเนี่ยคือไมล์ห้าพัน แท้ ด้านนอกสวยๆแบบนี้ครับเหลี่ยมต่างๆนะฮะช่องไฟต่างๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน ไฟนะครับในเรื่องของของไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวครับนะฮะด้านท้ายสวยๆเปิดไฟฟ้าครับตัวนี้นะครับใครที่มองหาอยู่นะฮะน้องป้ายแดงเลยนะ สภาพป้ายแดงชัดๆครับเลขไมล์แค่ ห้าพัน โล ราคาดีด้วยครับ ราคาหายจากป้ายแดงนะฮะไปประมาณ ห้าแสน บาทครับอ่าป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านห้ากว่านะครับล้านห้ากลางๆเลยนะครับแต่ว่าเพชรยนต์ตั้งขายถูกมากๆนะครับใครสนใจนะฮะหยิบมือถือขึ้นมาครับกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ก่อนเข้ามาโทรหาผมก่อนนะครับนะฮะผมจะได้อยู่ต่อต้อนรับสอบถามรายละเอียด add ไลน์มาได้ครับถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลางนะฮะพี่อาจจะได้เซลล์ที่ไม่ได้รีวิวรถแบบผมเนี่ยผมรีวิวรถให้พี่ดูเนี่ยพี่ซื้อกับผมเถอะเนาะแต่ถ้าพี่ดูรีวิวผมเสร็จพี่เข้าโทรเข้าส่วนกลางผมไม่ได้ดูแลพี่นะเขาจะส่งเบอร์ให้กับเซลล์ที่รอรับเบอร์นะครับซึ่งไม่ใช่ผม ผมเป็นเซลล์ที่หาเคสเองนะฮะก็คือถ่ายรีวิวเองหาเองนะครับทุกคนมานะครับก่อนหน้านี้คือดูคลิปผมแล้วก็โทรเข้าส่วนกลางแต่ว่าไปจองกับคนอื่นนะครับผมน้อยใจด้วยนะครับผมแล้วให้ผมไปดูแลลูกค้าตอนที่ว่าส่งมอบรถเพราะว่าเซลล์ฮะไม่ได้รีวิวรถเป็นประจำไม่สามารถอธิบายตัวรถในระหว่างส่งมอบได้ ผมก็ต้องไปดูแลด้วย แต่ว่าไม่ใช่เคสผมนะฮะงั้นขอเป็นอย่างนี้ละกันนะฮะพี่โทรหาผมก่อนที่จะเข้ามานะเดี๋ยวผมจะดูแลเองนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่คันนี้กันนะฮะเข้าเรื่องกันนะฮะตัวนี้เป็นตัว MU-X สามจุดศูนย์ จุดศูนย์ Ultimate นะฮะ ได้เป็นตัวท็อปแต่เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ทะเบียน เจ็ดเจ็ด เนี่ยเขาขอคืนนะครับ แต่ว่าพี่จะได้ในเลขไมล์ที่ ห้าพัน โล ซึ่งใช้ใช้งานน้อยมากๆ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ นี่คือสภาพป้ายแดงชัดๆ ได้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็นะฮะราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ซึ่งราคาป้ายแดงขายอยู่ประมาณล้านห้านะฮะเพชรยนต์ตั้งขาย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน ครับ เอาไปใช้งานเลยนะฮะ คุ้มมากๆ ในเรื่องของตัวโครงสร้างรถนะฮะ ผิวพรรณของเขาเหลี่ยมสันคม แน่นอนครับ ตัวนี้เขาเคลือบนะ เขาเคลือบเซรามิกมานะพี่นะ เขาเคลือบมาแล้วคือรถมันจะสว่างมาก แค่แค่ล้างเนี่ยไม่ต้องไปเคลือบสีอีกแล้วนะ เจ้าของเดิมเขาเคลือบมานะครับ คือใช้งานแค่นี้แล้วได้เลขทะเบียนและป้ายทะเบียนกราฟิกแบบนี้ พี่คิดว่าคนคนซื้อคนเก่าเนี่ยเขามีฐานะมากแค่ไหนนะครับ นี่เหลี่ยมสันเคาะไปสีบางเดิมครับ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม กระจังหน้าครับเป็นรอนรังผึ้งใหญ่ ๆ แบบนี้ฮะระบายความร้อนได้ดี มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง สี่ จุดด้วยกัน ไฟหน้าครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลน มีไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคม ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะฮะล้อแม็กครับสวยๆเลยนะครับ ไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะฮะการใช้งานน้อยมากยางปี ยี่สิบเอ็ด ครับยาง Bridgestone นะครับแล้วก็สะพานยางเหลือๆครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบเลยสักจุดนะฮะได้ในเรื่องของกระจกมองข้างครับปรับพับเก็บไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่สำคัญมีในเรื่องของ Blind Spot Monitor มาให้แล้วนะฮะเปิดเข้ามาดูด้านในนะครับ ตัวนี้มีกันสาดมาให้แล้วรอบคันนะ เปิดมาดูด้านในครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างเดิมนะ ให้แกะแกะให้ดูก่อนนะครับ โครงสร้างคือเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ไม่มีเปลี่ยนมานะครับ ไม่มีเปลี่ยนมาคือไม่อยากจะแกะเลย เพราะว่ารถใช้งานไปแค่ ห้าพัน โล เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะนะฮะนี่ อ่ะเก็บเหยียบปุ่มสตาร์ทเนาะให้ดูเลขไมล์ก่อนลำดับแรกนะครับ เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ ห้าพัน โลนะครับ นี่ไม่จกตาเลยนะฮะนี่ เห็นไหม ห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเท่านั้นครับ ใช้งานน้อยจริงๆ ใช้ยังไงให้ได้ ห้าพัน โลนะครับ แผงปรับรถกระจกครับ มีออโต้ด้านคนขับมาให้แล้ว มีcentral lock ปุ่มล็อกกระจก ปุ่มพับกระจกไฟฟ้า ปรับองศากระจก แล้วก็นี่เห็นไหมครับ มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ให้เลือกปรับใช้ เปิดแอร์ด้านหลังครับ ปุ่ม on stop ตัวนี้เจ้าของเดิมน่าจะไปใส่มานะ คือมันจะเป็นหน้าจอด้านหลัง คันนี้มีจอกลางให้นะครับ จอกลางแบบนี้นี่เห็นไหม นี่คือแผงจอกลางเขาเขาไปติดเพิ่มมานะนะครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้แล้วนะฮะ นี่หน้าจอ touchscreen ครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction ครับ แล้วก็ Cruise Control เป็น Adaptive มาให้นะที่สำคัญเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายครับ แอร์ดิจิตอลออโต้ฮะแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้มี Lineartronic ครับ หรือที่เรียกว่า manual mode บวกลบแบบนี้ ระบบการลื่นไถลระบบลงทางลาดชัน ฝั่งนู้น Stop and Go นะฮะปิดเซ็นเซอร์นะครับ มีในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะฮะ แล้วก็นี่ที่วางแก้วครับ สอง ช่องเบาะหนังเทคโนโลยี Coolmax ครับลดการสะสม ลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่นะครับผมแล้วก็นี่ด้านล่างคุณดูแป้นเบรกนะครับแป้นเบรกลึกๆเลยนะครับ นี่คือการผ่านใช้งานมาแค่ ห้าพัน โลเท่านั้นนะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าไว้นะครับ ในเรื่องของตรงนี้นะครับ พรมกระดุมอ่าเขาเรียกว่าพรม สาม ดี นะ เป็นลายคล้ายๆกับลายฟุตบอลแบบนี้นะฮะ เดินด้ายด้วยเส้นสีแดงครับพรมสีดำนะครับ โครงสร้างเดิมครับ ไม่มีเปลี่ยนมาตัวนี้นะครับ กระจกนะฮะ ด้านบนหลังคาไม่มีในเรื่องของร่องรอยของยันอักขระใดๆนะครับ นี่คือสภาพป้ายแดงชัดๆเลยนะอยากได้คันนี้ครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยครับนะฮะนี่สวยไหม สวยมากนะครับ อยากได้คันนี้นะฮะฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหกเท่านั้น สภาพป้ายแดงไมล์ห้าพันโล โอ้โหคุณนะฮะหาไม่ได้จากที่ไหนแล้วนะครับ นี่คือด้านหลังนะฮะในเรื่องของหัวเข่าต่างๆ ไม่มีชนแน่นอนครับ สภาพเบาะคือไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะฮะคันนี้เนี่ยคือล้างเสร็จนี่ตั้งขายได้เลยนะฮะมีในเรื่องของหน้าจอนะครับนี่เดี๋ยวเอาออกให้ดูนะ จอกลางนะครับ จอกลางโอ้โหสวยจริงนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู Netflix ได้หมดนะครับคันนี้ออกแบบมาเพื่อรถครอบครัวแท้ๆเลยนะนะฮะด้านหลังไม่มีรอยขีดข่วนเบาะเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วสภาพดีมากๆนะครับ ดูโครงสร้างกันต่อครับนี่แกะให้ดูนะครับเป็นองค์เม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้ นี่คือสภาพรถที่ใช้งานแค่ ห้าพัน โลจริงๆนะครับ ห้าพัน โลจริงๆนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะไฟท้ายครับได้เป็น Full แอล อี ดี แบบ Light Guiding เส้นสายแบบขั้นบันได สาม ขั้นแล้วนะฮะบนหลังคาครับได้เป็นตัวครีบฉลาม shark fin สปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ สาม มีมาให้นะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้ แล้วตรงนี้เป็นชุดครอบนะเป็นชุดแต่งครอบนะครับ Freeform นะพี่นะชุดแต่งครอบนะครับโลโก้อีซูซุชัดเจนนะครับมีกล้องถอยให้แล้วก็เปิดฝาท้ายด้วยรีโมทก็ได้นะครับหรือจะเป็นจากตัวฝาท้ายเองหรือจะเป็นด้านในนะครับด้านท้ายนะฮะสวยๆแบบนี้ก็คือนะครับเป็นพรมนะฮะ สาม ดี มาให้แล้วนะครับ สภาพดีมากนะครับนี่ถาดทงถาดท้ายมีให้ครบนะครับ ใครได้ไปถือว่านะครับโชคดีมากๆเลยนะฮะได้ป้ายแดงเลยนะนะครับนี่เห็นไหมโช้คขึ้นสุดลงสุดหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยสภาพนี้นะฮะได้ไปนะฮะไม่ผิดหวังแน่นะครับ ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึง สอง จุด ยางอะไหล่ครับติดรถมานะครับ แล้วที่สำคัญนะฮะด้านล่างช่วงโช้คนะฮะไม่มีในเรื่องของสนิมขึ้นแน่นอนนะครับ มาดูในเรื่องของเหลี่ยมสันคมด้านข้างฝั่งนี้ไม่มีบุบเลยนะครับล้อแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาทมานะครับเปิดมาดูด้านในนี่ ช่องไฟคุณดูฝั่งนี้สวยเลยนะฝั่งนี้ก็คือมันจะไม่ย้อนแสงนะครับแล้วแกะดูเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยอยู่ครบไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับตรวจพบตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับเบาะสามารถพับได้ช่วงล่างไฟลิงนะครับมือเปิดนะมันเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วมี keyless แบบนี้นี่คือตัวท็อปนะแต่ขับสองขายล้านห้าแต่เพชรยนต์ขาย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เบาะคู่หน้าไฟฟ้าแบบนี้นะฮะและที่สำคัญคุณดูนะครับหน้าจงหน้าจอเดี๋ยวกลับให้ดูสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะนะครับมี Navigator ให้ครับ Push Start นะฮะนี่เห็นไหม Air Auto ครับรถสวยมากนะครับเกียร์ Auto Lineartronic นะฮะ Sequential อ๋อหรือว่าที่เป็นเขาเรียกว่า manual mode นะโตโยต้าเขาเรียก Sequential Shift แต่ว่า Isuzu เขาเรียก Lineartronic นะฮะมีช่องเก็บของนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังด้านตรงนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือสำเนารถอยู่ครบนะฮะโอ้โหสวยจริงนะครับ แผง ADAS ครับ สิบเอ็ด ระบบฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะ นี่เห็นไหมฮะ สวยจริงนะครับ สภาพนี้คือหาไม่ได้จากที่ไหนนะฮะ นี่คือสภาพป้ายแดงชัดๆ กลิ่นใหม่ยังอยู่นะครับกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะฮะ รถ ห้าพัน โลเท่านั้นนะฮะ ใครสนใจนะครับ Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้ตัวท็อปสุดในราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้น ได้เป็นสีดำแบบนี้ไปใช้งานนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อหาผมครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ก่อนเข้ามานะครับผม โทรหาผมก่อน ทักไลน์หาผมก่อนเบอร์นี้แหละเนาะ แล้วก็สอบถามข้อมูลตัวรถนะครับ แล้วก็ก่อนเข้ามาเดี๋ยวผมส่งแผนที่ให้ ถ้าพี่โทรเข้าส่วนกลาง พี่ดูคลิปผมเสร็จ พี่โทรเข้าส่วนกลาง พี่จะได้เซลล์ที่ไม่ได้รู้เรื่องรถลึกจริงอย่างผมดูแลเนาะ เพราะว่าเซลล์เขาจะรอรับเบอร์ แต่ว่าผมหาเบอร์เองนะครับ หาลูกค้าเองนะฮะ คนที่รอรับเบอร์อาจจะไม่ได้รีวิวรถเป็นประจำ สเปครถเนี่ยมีลูกค้าบางท่านนะฮะ ของผมนี่แหละ ดูคลิปผมมา สวัสดีครับคุณปาน ผม เอฟ ซี คุณนะครับ แต่ว่าโทรเข้าส่วนกลางนะฮะ ให้น้องเซลล์อีกคนนึงดูแลนะครับ และวันปล่อยรถนะ ผมต้องไปอธิบายตัวรถให้ เพราะว่าน้องเซลล์ไม่สามารถอธิบายตัวรถได้ แต่ถ้าพี่อยากได้คนที่แม่นสเปค แม่นแคมเปญ พี่โทรหาผมนะฮะ หยิบมือถือขึ้นมา กด ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้าเปิดเข้ามาดูในห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ ได้ประมาณแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะฮะ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าเครื่องเนี่ยยังใหม่ยังเดินเบา มันเหมือนรถ test นะครับ แต่ว่าเป็นรถบ้านนะครับ ที่ไม่ใช่รถ test นะ มันไม่ใช่รถ test แต่มันเป็นรถบ้านที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ รถใช้งานไปแล้ว สี่ ปี แต่ใช้งานยังไม่ถึงปีละพันโลเลย ประมาณปีละพันโลได้นะฮะ นี่สภาพสวยนะครับ ก็เป็นรถของผู้มีฐานะนิดนึงแหละเนาะคันนี้เพราะว่าประกอบป้ายทะเบียนของเขา เจ็ดเจ็ด นะฮะประกอบป้ายกราฟิกด้วยนะครับ เครื่องยนต์เดินเบาไม่สวิง นี่คือสภาพแรกเข้านะครับ ซื้อรถกับผม ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แต่คันนี้น่าจะยังไม่ต้องเปลี่ยนเพราะไม่เพราะไม่แค่ ห้าพัน โลเอง แต่ว่าเดี๋ยวเช็คให้นะครับ มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้รวมถึงแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็ค ซี ซี เอ ให้ถ้า ซี ซี เอ ถึงนะฮะก็เปลี่ยนไม่ไม่เปลี่ยนแต่ว่ารับประกันให้แต่ถ้าไม่ถึงผมรับอ่าผมรับผมรับประกันให้ สาม เดือนนะนะครับแต่ถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงผมเปลี่ยนให้เลยนะครับหัวน็อตทุกจุดครับร่องรอยขันไขไม่มีเลยนะครับไม่มีรอยถอดทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาครับแผ่นเพจเช็คดูแล้วนะตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดอันนี้กระดาษมันลอกนิดนึงนะฮะไฟแท้ไฟเดิมครับแบบนี้เลยนะครับคานบนหม้อน้ำนะฮะไม่มีบิดเบี้ยวนะครับตรงนี้ก็เป็นกรองอากาศนะครับเป็นกรองอากาศรถสวยพร้อมใช้นะครับในเรื่องของตัวหัวน็อตทุกจุดครับเห็นไหมไม่มีร่องรอยของการถูกขันไข นะครับ นี่เม็ดองเม็ดอาร์ครับเรียงสวยอยู่ครบนะฮะเหลี่ยมสันคมฝากระโปรงหน้าไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบ นี่คือรถเดิมเห็นไหมเขาซีลมาเห็นไหมพี่ อันเนี้ยคือเป็นแผ่นแบบเขาเขาเคลือบมานะครับเขาเคลือบแบบคล้ายๆกับฟิล์มอะฮะรอบคันเป็นฟิล์มใสติดรถไม่ให้มีรอยนะฮะคันนี้แบบสวยจริงนะครับ อยากได้คันนี้นะฮะต้องรีบจัดเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะฮะรับรองว่าลูกค้าเข้ามาเยอะแน่ สนใจนะครับ ติดต่อผมหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า อยากได้คันนี้ไปใช้งานต้องรีบติดต่อด้วยนะฮะอย่าคิดนานนะครับพี่นะ ถ้าคิดนานเป็นของคนอื่นครับ พี่ไม่จองคนอื่นจองแน่นอนครับสำหรับรุ่นนี้สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัว จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ